ทั่วไทยที่ไหนก็มีมะลิ
เกือบซวยแล้วไหมล่ะเจ้าของร้านตัดผมทวงค่าตัดผมด้วยบอกไอ้เป็ดเหรอรู้จักนี่ช่วยมาจ่ายค่าตัดผมด้วยนี่มันติดแม้กระทั่งค่าตัดผมเหรอเนี่ยไอ้นี่มีแสบจริงๆแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนึกออกแล้ว ถ้าหาตัวไม่เจอนี่ถามร้านขายของชำไม่ก็ถามยามหรือว่าร้านกาแฟ <laughs> นี่ไงถามเลยดีกว่าสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ผมเดินหาถามลุงดีกว่ารู้จักคนชื่อเป็ดไหมผมทองทองหน่อยนะแล้วก็ตัวผอมๆชอบใส่เสื้อเหลืองขับมอเตอร์ไซค์แว้นๆหน่อยอะ
รู้จักครับแต่
เหรอ
เข้ามาตอนเย็นๆเข้ามาเป็นลูกค้าประจำ
แล้วก็มาทำอะไรตอนเย็น อ๋อมาดื่มกาแฟที่ประจำเหรอ
ครับผม
เจอตัวอ้าวแต่ว่านี่ผมมาเช้าก็ต้องรออีกหลายชั่วโมงกันสิ
ก็ต้องรอแล้ว
ไม่เป็นไรระหว่างรอผมอุดหนุนกาแฟลุงแล้วกันว่าแต่ว่ากาแฟอร่อยไหม
อร่อยครับใช้นมข้นหวานแท้เห็นสัญลักษณ์นี้ที่ไหนอร่อยเหมือนกันทุกแก้วครับ
โอ้ดีจังเลยลุงถ้างั้นลุงจัดมาเลยหนึ่งแก้วนะ
ครับผม
กาแฟกินหมดแล้วแต่ยังไงเนี่ยต้องรอเจอตะเป็ดให้ได้แต่วันนี้นะครับผมมีกระเช้านมตามะลินะครับมามอบให้ค้าง่ายขายคล่องโดยก่อนจะมอบร้านลุงอยู่ไหนครับ
บ้านสวนทอง8วิลล่าหลังบิ๊กซีคลอง4ครับ
อ้าวมอบให้เลยนะครับหนึ่งกระเช้านะครับ
ครับขอบคุณครับ
สนใจธุรกิจรถเข็นกาแฟโทร 0819803300 ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยนมข้นหวานตรามะลิขาวข้นหวานมันวันนี้เขาเขียนมาบอกว่าอยากจะมากินฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวแต่ถามมาว่าทีมงานและพิธีกรจะเลี้ยงไหวไหมเอาดูแต่ละคนสิ
พวกเราก๊วนเล็กกว่าช้างไซส์แค่เนี้ยเลี้ยงไหวไหมพี่
อิ่มยกก๊วนนะครับเรารู้จักกับก๊วนนี้ไปแล้วนะฮะคราวนี้ตัวจริงนะครับมาอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9 แล้วหน้าร้านโตคุเซ็นนะครับก๊วนนี้มีชื่อว่า
เล็กกว่าช้าง
มีแถมท้ายด้วยว่า10 ล้านนะคุณผู้ชมดูดีๆทำไม10 ล้านนี่ฮะเบอร์1อันนี้ก็0 0 0 0 0 0 หมดเลยเดี๋ยวเราจะส่งก๊วนนี้นะครับเข้าไปนั่งประจำที่เพราะเราเตรียมอาหารไว้เพียบเลยพร้อมนะครับเชิญเลยครับ โอ้ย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 อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งโอ้ยตายแล้ว
วันนี้ร้านโทคิวเซ็นจัดเต็มมาให้ก๊วนช้างเอ้ยไม่ใช่ก๊วนเล็กกว่าช้างได้กินกันแบบเต็มๆกับเมนูอาหารปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นจัดกันแบบไม่อั้นกับเสือลอยคัดพิเศษ เนื้อสันพิเศษเนื้อติดมันเนื้อสไลด์หรือจะเป็นเนื้อลายที่ทำให้เรียกน้ำย่อยเหล่าบรรดาเซียนเนื้อแทบทนไม่ไหวเนื้อหมูส่วนท้องหมูราดซอสเบคอนเพิ่มสีสันของทะเลสดๆด้วยปลาแซลมอนกุ้งปลาหมึกเพิ่มความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วยซูชิรวมหลากหลายหน้าอ้าวมีเท่าไหร่รีบเสิร์ฟมาเร็วๆเดี๋ยวตกมันขึ้นมาจะแย่นะน้อง
ไงอาหารที่จัดไว้ถูกใจไหม
ถูกใจ
กินหมดไหม
หมด
จริงเหรอ
จริง
แต่ก่อนจะกินถามก่อนใครหนักที่สุดหนักกิโลครับ
103 โลค่ะ
103 กิโลเลยเหรอแล้วทำไมผอมสุดน่ะ เขาแย่งกินหมดทั้งหมดลุยเลย มันอร่อยจริงๆ นี่เขาจะมีให้พิเศษ1ที่ต่อ1ท่านเป็นเนื้อสันนอกพิเศษอ่ะ ฝั่งนี้370ฝั่งนี้ไฮโซกิน499เอาสันนอกสุพรีมไปถ้ามาก็อย่าลืมทวงสิทธิ์นี้นะ หมดแล้วอ่ะ แป๊บเดียวอ่ะโอ้โห มีซ่อนไว้ด้วยที่หมดแล้วใช่ไหม ไอ้หี โอ้นี่ยังกลัวไม่ฟรีอีกเหรอ กินขนาดนี้ตักเลยเขาให้ตักไม่อั้นคุณผู้ชมครับก็ที่นี่เขาเรียกว่าอิ่มไม่อั้นตักอะไรก็ได้ตามใจชอบเพียงส่งรูปถ่ายตัวของคุณที่อยู่ในบรรยากาศใต้แสงเทียนใต้ท้องรถใต้ถุนบ้านใต้สะพานใต้ใดก็ได้ที่สะดุดตาหาโดนใจไปเที่ยวไต้หวันฟรีกับตี๋อ้วนชวนหิว2ที่นั่งส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120หรือทางหน้าแฟนเพจ Facebook ตี๋อ้วนชวนหิวส่งใต้เอ้ยส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นตุลาคมนี้ ร่วมสนับสนุนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ399วันจากธนาคารออมสิน Quality Express 02 277 8000 เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบ็คโฮ น้ำส้มสายชูตรา QP มาทานได้มีกี่สาขาแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้มี 6 สาขานะครับ
ที่ไหนบ้างครับ
มีเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลพระราม 9 เซ็นทรัลบางนา โครงการเควิเลตนะครับ สุขุมวิท 26 แล้วก็โฮมโปรราชพฤกษ์สาขาเดอะพาซิโอลาดกระบังครับ
แล้วก็ที่นี่นะครับเซ็นทรัลพระราม 9วันนี้เรามาอิ่มยกก๊วนกันนะครับคนดูรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วอยากจะมาทานบ้างมีส่วนลดให้ไหมครับ
ได้เลยครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากรายการตี๋อ้วนชวนหิว รับสิทธิ์ไปเลยมา 4 จ่าย 3 ทุกเซตทุกวันครับ
ถึงเมื่อไหร่ครับ
สิ้นเดือนกันยา
รีบมาเลยคุณผู้ชมขอให้แล้ววันนี้ผมก็มีกระเช้านมตามะลิมอบแทนคำขอบคุณให้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และพวกเราทั้งหมดต้องขอขอบคุณนมตามะลิขาวข้นหวานมันเย้